นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นโอกาสของเรานะคะ ทางรอดนะคะ หรือทางเลือกนะคะ เราเลือกนะคะ เราเป็นผู้เลือกนะคะ เราไม่ใช่ผู้ถูกเลือก เราเป็นผู้เลือกนะคะ เราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะคะ วันนี้นะคะ เราบอกตัวเองว่านะคะนะฉันพร้อมรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะโปรแกรมตัวเองในด้านดีแล้วนะคะ เลือกงานที่นะคะ มัน รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้นะคะ ไปดูนะคะ บุคคลที่เขาสำเร็จนะทุกวันนี้นะคะ โลกออนไลน์นะมันไร้พรมแดนนะคะ บางคนนะคะบอกว่าอ่ะมึงขายของให้ใครวะแต่ละวัน คุณพลาดหนักมากนะคะ ทุกคน ทุกวันนี้นะคะ โลกโซเชียลหรือออนไลน์นะคะ มันไร้พรมแดนนะคะ ขายนะคะ ได้ทั่วทุกมุมโลกค่ะนะคะ อ่ะยกตัวอย่างนะคะ คุณไป F Lazada นะคะ คุณไป F อ่ะ Shopee หรือนะคะ คุณไป F สินค้านะคะ ภายในหน้าเฟซหน้าไลน์นะคะ คุณแค่โอนเงินให้เขาแล้วเขาส่งสินค้าให้คุณถูกต้องไหมคะ นะคะ วันนี้